วันนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถามที่ทุกคนอยากรู้เกี่ยวกับ HOTTA Fusion กันนะครับ
ฮอตต้าจินเจอร์กับฮอทต้าฟิวชั่นแบรนด์เดียวกันไหมคะ
ถ้าพูดถึงแบรนด์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะนึกถึงแบรนด์อย่าง HOTTA Ginger ที่มีส่วนผสมของขิงนะครับที่ให้ความเผ็ดร้อนนะครับแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะพลาดโอกาสดีตรงนี้ไปนะครับเรามีการคิดค้นแล้วก็นวัตกรรมใหม่นะครับเอาวัตถุดิบเนี่ยจาก2แหล่งเนี่ยมารวมกันนะครับรวมถึงวัตถุดิบที่มีความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมนะครับกลายเป็น HOTTA Fusion ที่ทำให้ทุกคนนั้นดื่มได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
แล้วฮอทต้าฟิวชั่นเนี่ยคืออะไรคะ
HOTTA Fusion ครับคือเครื่องดื่มสไตล์ใหม่ที่มีการคิดค้นนวัตกรรมนะครับเอาวัตถุดิบเนี่ยจาก2แหล่งมาผสมผสานรวมกันนะครับให้เข้ากันอย่างลงตัวนะครับเกิดเป็นเครื่องดื่มสไตล์ใหม่นั่นเองครับ
ฮอทต้าฟิวชั่นเนี่ยมีกี่รสชาติคะ
HOTTA Fusion ของเราเนี่ยนะครับมี3รสชาติด้วยกัน ขิงผสมมัทฉะตัวนี้เนี่ยเป็นมัทฉะนำเข้าแท้ 100% จากประเทศญี่ปุ่นซึ่งตัวนี้เองนะครับจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะครับช่วย เรื่องของสุขภาพให้กับร่างกายอีกตัวหนึ่งครับสำหรับใครที่ชอบความนุ่มของนมเข้าไปผมจะแนะนำเป็น มัทฉะลาเต้ครับมัทฉะลาเต้ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความกลมกล่อมเข้ามาอีกและอีกหนึ่งรสชาติที่ขาดไม่ได้เลยนะครับส่วนตัวผมชอบมากๆนั่นจะเป็นขิงมะนาวนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีความหวานซ่อนเปรี้ยวว่าดื่มแล้วมันรู้สึกแบบสดชื่นมันกระปรี้กระเปร่านะครับแล้วก็ชุ่มคอ HOTTA Fusion ของเราเนี่ยใช้ขิงแก่นะครับที่มีอายุ 11-12 เดือนซึ่งจะมี gingerol สูงนะครับ gingerol เนี่ยจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรานั่นเองครับเราก็จะมีวิตามินต่างๆมากมายเลยทีเดียวได้คุณค่าของขิงแล้วก็ได้คุณค่าของวิตามินจากมะนาวนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E นะครับรวมไปถึง B1 B2 แล้วก็ B6 อีกด้วย
เห็นว่า HOTTA Fusion มีเพลงด้วย ลองร้องให้เราฟังสักท่อนได้ไหมคะ
ขิงมะนาวช่างฟรุ้งฟริ้งขิงมัทฉะขิงมัทฉะลาเต้มันแปลกแต่มันดียังไม่มีใครเคยทำแบบนี้ยังไม่มีใครคุณค่ามากมายเกินที่คาดไว้มันช่างลงตัวแบบนี้
แล้วฮอทต้าฟิวชั่นเนี่ยชงดื่มยังไงคะ
HOTTA Fusion นะครับชงดื่มง่ายๆนะครับเพียงแค่ฉีกซองนะครับแล้วก็เทน้ำร้อนใส่ลงไปคนให้เข้ากันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถดื่มได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็นเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ดื่มร้อนดีกว่าเพื่อภูมิต้านทานที่ดีนะครับ
คุณวินคะ อยากฝากบอกอะไรถึงแฟนเพจบ้างไหมคะ
ติดตามเรื่องราวดีๆนะครับได้ทาง Facebook Fanpage ของ HOTTA Fusion นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe กระดิ่งด้วยคุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆของ HOTTA Fusion นะครับถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่ให้ HOTTA Fusion เป็นเครื่องดื่มประจำวันของทุกคนนะครับที่สามารถดื่มได้ทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาส
มันดีต่อใจมันดีต่อกายบอกเลยว่าดีดี รสชาติแบบนี้ บอกเลย ไม่เหมือนใคร ความต่างที่ลงตัวมันเกินที่คาดไว้ HOTTA Fusion เครื่องดื่มสไตล์ใหม่ ดื่มได้ทุกเวลา
โลกมันหมุนไวเร็วกว่าใจคิด Connect world with your hand เปลี่ยนชีวิตลองอะไรที่ไม่เคยมีใครทำ ไม่จำเป็นไม่ต้องซ้ำไม่เหมือนใคร ถึงความคิดเรานั้นต่างกัน ถึงแม้ดูเป็นอย่างนั้น แต่เราก็รวมกันได้ใช่ไหม ถึงแม้จะต่างอย่างไรก็เข้ากัน
จิงเจอเราอยู่ในขิง ขิงมะนาวช่างฟรุ้งฟริ้งขิงมัทฉะขิงมัทฉะลาเต้เย่เย่เย่มันแปลกแต่มันดียังไม่มีใคร เคยทำแบบนี้ยังไม่มีใคร คุณค่ามากมาย เกินที่คาดไว้ มันช่างลงตัวแบบนี้ มันดีต่อใจมันดีต่อกายบอกเลยว่าดีดี รสชาติแบบนี้